ไปค่ะ ไปฮอกไกโดกัน ไปดูหิมะขาวๆสวยๆ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอลงคลิปหิมะเย็นๆให้หายคิดถึงญี่ปุ่นหน่อยนะคะ อันนี้ไปก่อนที่จะมีไวรัสระบาดค่ะ คงอีกนานกว่าจะได้เดินทางกันอีกครั้งนะคะ ต้องรอให้สถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นี้ดีขึ้นก่อน เราจะไปขี่สโนว์โมบิลตะลุยหิมะให้หายร้อนกันค่ะ ที่เห็นใส่หน้ากากนี่กันหนาวนะคะ ไม่ได้กันไวรัสนะคะทุกคน ขี่ไปชมวิวหิมะขาวโพลนสุดตาสวยมากๆเลยค่ะ ก็สนุกเพลินๆไปอีกแบบนึงค่ะ ฮอกไกโดจะอยู่ทางเหนือของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าไปหน้าหนาวก็จะเห็นหิมะขาวโพลนอย่างนี้แทบทั้งเมืองเลยค่ะ ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างก็คือนมค่ะ เราจะคุ้นๆได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ว่านมจากฮอกไกโด ขนมเค้กและชาจากฮอกไกโดก็จะอร่อยมากๆด้วยค่ะ ไปต่อกันที่หมู่บ้านไอนุกันค่ะ ไอนุเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณนี้มาก่อนชาวญี่ปุ่นอีกนะคะ เขาก็เลยจำลองหมู่บ้านโบราณมาไว้ตรงนี้แสดงวิถีชีวิตของชาวไอนุให้นักท่องเที่ยวได้ชม มีการแสดงต่างๆแบบพื้นบ้าน และยูเนสโกก็ยกให้เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมด้วยนะคะที่นี่ เดินชมวิวไปรอบๆ ดูหิมะสวยๆขาวๆ ช่วงหน้าหนาวสวยดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นธรรมชาติล้วนๆกันสักหน่อยนะคะ คลิปไม่ยาวค่ะ สั้นๆเอง ดูให้จบนะคะ ท้ายคลิปจะมีราเมงร้อนๆรออยู่ค่ะ ธรรมชาติสวยๆอีกที่หนึ่งที่อยากให้ไปก็คือ หุบเขานรกค่ะ หุบเขานรกจิโกกุดานิ อยู่ในเมืองโนโบริเบสึ หุบเขานรกหรือว่าบางคนก็เรียกหุบผานรกนะคะ อันนี้เกิดจากภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ เกิดน้ำพุร้อนแล้วก็บ่อโคลนเดือด เดือดผุดๆตลอดเวลาเลย เวลาเราเดินไปก็จะเห็นควันขึ้นมาจากใต้ดินตลอดเวลาค่ะ มีบ่อกำมะถันขนาดใหญ่ บางคนก็ชอบไปแช่เท้าที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะรักษาโรคที่เกี่ยวกับเท้าได้ มาค่ะ ปิดท้ายด้วยราเมงร้อนๆแก้หนาวกัน ราเมงก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ จัดไปเลยค่ะทุกๆคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ช่วยกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับคลิปต่อไปด้วย สวัสดีค่ะ